นี่นะครับ อา สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วง The Advisor on Air นะครับ รอบนี้นะฮะ ก็เป็นครั้งที่ ห้า แล้วนะฮะ อี พี ห้า นั่นเองของเราเนาะ เอ่อ ซึ่งใน part นี้ของเรานะครับ ก็เรียกว่าจะเป็นแบบทดสอบนั่นเองครับ หรือว่าเป็นเรื่องที่เราจะ summarize เนาะ แล้วก็ทำการ practice นั่นเองครับ หยิบเรื่องที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้นะครับ มาผนวกรวมกันเลยนะฮะ เพื่อที่จะเอามาทดสอบดูว่า เอ๊ะ ความรู้เราได้เนี่ยนะฮะ เอาไปใช้ได้มากน้อยเพียงใดนั่นเองนะครับ อา นะครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นจะขออนุญาตสลับหน้าจอนิดนึงนะฮะ อ่า ให้เห็นภาพเต็มแล้วกันเนาะ อ่า โอเคนะครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะ รอบนี้เป็น อี พี ห้า นะครับ อ่ะ รอบนี้เป็น อี พี ห้า ก็คือเรื่องของ practice experiment นั่นเองนะครับ หรือที่เราเรียกว่าแบบทดสอบการทดลองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือเออต้องบอกก่อนเนาะ ต้อง เอ่อ ต้องขออนุญาตเล่านิดนึงก่อน ก็คือ ในเนื้อหาของ The Advisor on Air นะครับ ของ ของวิชาพี่นะครับ ของพี่ปอนเนาะ GED Science เนี่ยนะครับ พี่ก็ได้แบ่งเป็นชุดๆไว้นะฮะ ก็คือชุดแรกนะครับ อี พี ที่ หนึ่งถึงสี่ อ่ะ ตอนเนี้ยมันคือเรื่องของการทดลองนะฮะ รวมถึงเรื่องของ Basic Statistics ต่างๆ ใช่ไหมฮะ อ่ะ ซึ่งพี่ก็ได้วางแผนไว้ว่าทุกครั้งที่เราจบในส่วนของเนื้อหาชุดเนื้อหาเนาะ หนึ่งชุดปุ๊บนะฮะ พี่จะสร้างเป็น อี พี ตัวถัดไปอ่ะจะเป็นเรื่องของการทดสอบหรือว่าการเป็นแบบฝึกหัดนะฮะ แบบฝึกหัดที่เราจะเอามาทดสอบดูด้วยกันนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็คือพี่ก็จะขึ้นเป็นตัวโจทย์ให้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็อาจจะเว้นระยะเว้นนิดนึงนะฮะ ให้เผื่อใครอยากมาดูแล้วก็จะได้ลองทำไปด้วยเลยนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ทำการเฉลยรวมไปถึงการพูดถึงความรู้เดิมเนาะที่ว่าเออข้อแบบเนี้ยดูยังไงทำยังไงนะ มันเป็นการ summarize เนาะก่อนจะปิดฉากนะฮะ อ่ะ หลังจาก พาตัววันนี้เป็นต้นไปนะฮะ ในครั้งหน้าเนี่ยก็จะเริ่มเปลี่ยนเรื่องแล้วเป็นชุดใหม่นะฮะ เป็นชุดใหม่ที่เราจะเรียกกันว่า Life Science นั่นเองครับ หรือว่าเรื่องของชีววิทยา หรือที่เราเรียกกันว่าวิทยาศาสตร์ชีวิตเนาะที่เกี่ยวข้องกับชีวิตนั่นเองครับ Life Science ซึ่งก็คือเป็นสิ่งที่ปรากฏใน GED เหมือนกันนะครับ อ่ะ โอเค เนาะ ซึ่ง อันนี้ก็คือเป็นอารัมภบทเนาะในในส่วนของเขาเรียกว่า plan เนื้อหาที่พี่ได้วางไว้นะครับ ซึ่งจะบอกว่าตอนนี้พี่ก็ plan จนครบแล้วครับ ครบจนถึง Earth Science แล้วนะครับ ดูกันยาวๆได้เลยนะฮะ อ่ะ พี่ก็ได้เตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ ก็เดี๋ยวคอยติดตามกันว่าเออแต่ละสัปดาห์เนี่ยนะฮะจะเป็นเรื่องของอะไรบ้างเนาะเออแล้วก็การทดสอบความรู้เนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนนะครับว่าเออมันมีอย่างที่ได้ดูไปเนาะก็ว่าได้ได้เก็บเกี่ยวได้มากน้อยเพียงใดนะฮะแล้วก็ถ้าได้อะไรตกหล่นก็จะได้มาดูด้วยกันเลยนั่นเองโอเคเดี๋ยวที่จะขออนุญาตสลับหน้าจอนะครับไปเป็นในส่วนของตัวแบบทดสอบของเราในวันนี้กันเลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตสลับหน้าจอปึ๊บนะฮะอ่าโอเคนะครับอ่าสลับหน้าจอมาแล้วนะครับ อันนี้พี่ก็มาดูซิมันขึ้นไหมอ่ามันขึ้นอยู่นะครับโอเคก็ในส่วนของชีตตัวนี้นะครับก็คือเรื่องของ GED Science Practice Experiment ครับเรื่องการทดลองนะครับจะบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องการทดลองอ่ะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเหมือนหลายคนจะมองข้ามนะคือในโรงเรียนไทยต้องเล่าก่อนนิดนึงคือในโรงเรียนไทยของเราอะนะครับการทดลองของเราจะค่อนข้างจะถูกจัดให้เป็นแบบเป็นตัวเป็นตัวสำรองหรือตัวรองนะครับในในโดยบริบทโรงเรียนทั่วไปนะเออแต่ในขณะเดียวกันอ่ะ GED Science น่ะเน้นหนักมากเรื่องการทดลองนะครับว่าว่าทำการทดลองยังไงให้มันดูดีให้มันมีความถูกต้องชัดเจนที่สุดเนาะโอเคนะฮะทีนี้เรามาดูคำถามกันก่อนเลยละกันเนาะอันนี้เนาะเขาบอกว่าอะไรเนี่ย Use the information below to answer question one to six นะฮะแล้วเขาก็จะให้ข้อมูลเรามานะมากมายมหาศาลว่าอย่างนี้นะฮะแล้วก็จะคำถามนะฮะคำถามนี้เขาบอกว่ามี หนึ่งถึงหก เนาะ hypothesis เรื่องนี้คืออะไร sample group คืออะไร control group คืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆด้วยกันก่อนละกันเนาะแบบอภิธานศัพท์ด้วยกันก่อนว่าแต่ละอันคืออะไรนะฮะอันแรกนะฮะ solubility นะฮะรู้จักกันไหมฮะ solubility นี่คืออะไรเนี่ย solubility นะครับแปลว่าความสามารถในการละลายนะฮะความสามารถในการละลายเนาะเขาบอกว่าอะไรเนี่ย solubility นะครับหรือค่าตัวนี้นะก็คือความสามารถที่จะทำให้วัตถุที่เป็น solid liquid หรือ gas นะครับนะสามารถละลายได้ในตัวทำละลายครับนะครับว่า dissolve เนี่ยนะฮะแปลว่าละลายเนาะ solvent นะฮะก็คือตัวทำละลายนั่นเองครับอ่ะโอเคเพื่อสร้างเป็นสารละลายเนาะ solution เนาะเด็กคนนี้นะฮะ a student investigated the effect of temperature on solubility by adding sodium chloride หรือที่เราเรียกว่า N A C L นะ salt into water with different temperature. He record the maximum amount of salt that could be dissolved and he has done นะฮะ in various temperature. The standard room temperature is twenty-five โอเคก็เขาได้ทำการทดลองดูนะฮะว่าเออเขาว่าจะทำการเอาเกลือเนาะใส่ลงไปนะครับในน้ำเนาะที่มีอุณหภูมิที่มันแตกต่างกันแล้วเขาอยากรู้ว่าเออน้ำอุณหภูมิที่มันแตกต่างกันเนี่ยนะฮะมันทำให้เกลือละลายได้มากน้อยเพียงใดนะฮะแล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นตารางแบบนี้นะครับอ่าคำถามแรกมาแล้วฮะ hypothesis เนาะอ่ะคืออะไรนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเอานี้ดีกว่าให้ลองตั้งให้ลองนึกเอาเองว่าว่าแบบยังไงเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูด้วยกันเนาะแบบ guideline ด้วยกันในตอนหลังเนาะเอางี้เดี๋ยวจะทำให้ทำข้อหนึ่งกับสองก่อนข้อหนึ่งฮะให้บอกว่า hypothesis คืออะไรนะครับข้อสองเขาบอกว่าการทดลองเนี่ยมีสี่การทดลองเนาะอันไหนเป็น sample อันไหนเป็น control อ่ะเอาแค่สองข้อนี้ก่อนนะฮะโอเคเดี๋ยวให้เวลาสักครู่หนึ่งนะฮะให้ลองคิด hypothesis แล้วก็เลือกว่า experiment ไหนเป็น sample experiment ไหนเป็น control นะครับ หรือถ้าเกิดใครยังไม่ทราบเนาะ hypothesis แปลว่าอะไรนะครับอ่ะก็เดี๋ยวจะขออนุญาตเขียนไว้ก่อนละกันนะ hypothesis นี้นะฮะก็คือสมมุติฐานครับ sample ก็คือตัวอย่างของการทดลองนะครับ control คือตัวอ้างอิงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวให้เวลาอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วฮะสักประมาณแบบสามสิบวินาทีนะฮะแล้วก็เราจะมาลองดูกันนะฮะว่า hypothesis เนี่ยนะฮะตั้งแบบไหนได้บ้างนั่นเองนะครับ มีแบ่งน้ำเนาะเป็นสิบ ยี่สิบห้า สี่สิบแล้วก็ห้าสิบห้านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดู hypothesis กันนะฮะ hypothesis คืออะไรเนาะ hypothesis คือสมมติฐานใช่ไหมฮะสมมติฐานคืออะไรอีกนะฮะสมมติฐานก็คือสิ่งที่เราคาดคะเนว่ามันจะเกิดขึ้นนะฮะนะฮะโดยสิ่งนั้นจะต้องเป็นผลการทดลองครับที่เราเอาง่ายๆเรามโนขึ้นมาเนาะโดยมีหลักอะไรบางอย่างยึดยึดถืออยู่นะฮะแต่ถามว่าต้องถูกเสมอไปนะคือไม่ต้องก็ได้นะฮะดังนั้นให้เราตั้งเป็นประโยคหนึ่งตัวครับหนึ่งประโยคเนาะที่ขอให้มันเป็นเรื่องของผลการทดลองครับเช่นนะฮะ สมมติพี่บอกว่า นะครับ โซเดียมคลอไรด์นะครับ can dissolve นะครับ can be dissolved เนาะเขียนผิดแบบหนึ่งนะฮะขออนุญาตแก้ใหม่ can be dissolved uh, in forty-five degree Celsius water the most นั่นเองครับ สามารถละลายนะครับได้ในน้ำอุณหภูมิ ห้าสิบห้า เนาะสูงสุดนะฮะอันนี้ก็เดาไปเรื่อยนะฮะถูกก็ได้ไม่ถูกไม่เป็นไรนะฮะก็ขอให้ตอบให้มันเป็นแบบว่าเกลือละลายได้ในช่วงนี้เท่าไหร่หรือว่ายิ่งอุณหภูมิเยอะเกลือละลายได้เยอะขึ้น ยิ่งอุณหภูมิน้อยเกลือละลายได้เยอะขึ้นอันนี้แล้วแต่คนเลยนะขอแค่ให้พูดเกี่ยวกับตัวเกลือโซเดียมคลอไรด์เนาะแล้วก็พูดถึงในเรื่องของน้ำนะฮะที่อุณหภูมิต่างๆนั่นเองนะครับอันนี้คือเป็นตัวอย่างเนาะ ทีนี้ข้อสองเขาบอกว่า sample group คืออะไร control group คืออะไรนะฮะคำตอบของข้อสองนี้นะฮะก็คือ Sample group ก็คือ หนึ่ง สาม สี่ นะครับ Control group คือ สอง อ่าถูกไหมเนี่ยนะฮะอ่าถูกกันไหมเอ่ยนะแอบดูหน่อยซินะฮะ กันไหมอ่ะ ทำไมล่ะทำไม Control group ถึงเป็นเบอร์สองนะครับขออนุญาตโฟกัสที่ตัวของตัว Control เลยนะฮะ ตรงนี้นะฮะ Control group นะครับคืออะไรนะฮะ Control group ก็คือสิ่งที่เป็นตัวอ้างอิงเนาะสิ่งอ้างอิงนี้ดูจากอะไรนะฮะถ้ายังจำกันได้ Control เนี่ยนะฮะก็คือพูดในส่วนของความเป็น Original หรือว่าเป็น natural นั่นเองครับ สิ่งที่อยู่เป็นธรรมชาตินะฮะสิ่งที่เราหยิบมาทดลองเลยโดยไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรมากมายนั่นเองครับซึ่งในนี้เขาบอกแล้วว่า อุณหภูมิห้องปกติที่ไม่ต้องไปปรับอะไรมันเยอะเนี่ยนะของเขาเนี่ยก็คือที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสครับดังนั้นครับ experiment ที่สองเนี่ยคือการทำทดลองที่ห้องปกติที่แบบ อุณหภูมิบ้านเขาเนาะพูดว่าบ้านเราไม่ได้บ้านเราคืออุณหภูมิห้องไม่ใช่ ยี่สิบห้า นะครับอาจจะประมาณสามสิบด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย เนาะก็เลยอ่ะก็ของเขาเป็น ยี่สิบห้า ดังนั้นเบอร์สองเนี่ยนะถือว่าเป็น control นั่นเองครับส่วน หนึ่ง สาม สี่เขาพยายามปรับเนี่ยปรับให้เย็นขึ้นกว่าปกติปรับให้ร้อนขึ้นกว่าปกติมันก็เลยต้องเป็น sample นั่นเองนะครับ ถูกกันไหมเอ่ยนะฮะอ่ะ ถัดไปนะฮะจะให้ลองดู สาม สี่ และ ห้า นะครับ สาม สี่ และ ห้า นะครับอันนี้ ข้อสามพูดถึง independent variable เนาะ independent variable คือพูดถึงตัวแปรอะไรอันนี้ตัวแปรอะไรครับตัวแปรต้นนะฮะ ตัวแปรต้น dependent คือตัวแปรตามนะครับ control ก็คือตัวแปรควบคุมนะฮะ ตัวแปรต้นตัวแปรตามตัวควบคุมเนาะคืออะไรเนี่ยนะฮะอาจจะให้ลองทดสอบดูก่อนเนาะคำตอบของมันนะครับจะเป็นคำสั้นๆเนาะยกเว้นตัวแปรควบคุมนะครับที่มันอาจจะตอบได้หลายอย่าง นั่นเองนะครับ แต่หรือจะตอบเฉพาะตามที่มันปรากฏในในหน้าจอเราก็ได้นะครับ เดี๋ยวให้เวลาสักครู่หนึ่งแล้วกันเนาะประมาณไม่เกินสองนาทีนะครับสามตัวนี้สาม สี่ ห้าครับ ก็ในตอนนี้นะครับก็คือจะเป็นการทดสอบดูเนาะว่าเออทราบไหมครับจากว่าในข้อมูลที่เราให้มาเนี่ยตัวแปรต้นตามควบคุมเนี่ยคืออะไรเนาะหรือภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า independent dependent and control variable นะครับสามตัวนี้เราบอกเลยไฮไลท์มากเลยนะสาม สี่ ห้าเนี่ยนะฮะว่าเขาถามครับไม่ว่าจะเป็นการสอบ GED Ready หรือแม้กระทั่ง GED Official ก็ตามนะครับก็เป็นส่วนที่ เป็นตัวสำคัญนะของเรื่อง experiment นั่นเองนะครับ เดี๋ยวให้เวลาอีกสักประมาณสามสิบวินาทีนะครับในการดูว่าเออ ในตารางนี้เนี่ยหรือในข้อมูลเนี่ยนะฮะอันไหนคือตัวแปรต้นตามควบคุมนะฮะ แต่ถ้าไม่ถูกไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการอธิบายด้วยว่าเออทบทวนจาก อี พี ก่อนหน้าเนาะว่าแต่ละอันเนี่ยนะฮะมันดูกันยังไงนั่นเองนะครับ โอเคนะฮะก็มาดูกันนะฮะ independent variable ในเรื่องนี้คืออะไรนะฮะ independent variable ในเรื่องนี้ก็คือ water temperature ครับ หรือว่าอุณหภูมิของน้ำนั่นเองนะครับอ่าถูกกันไหมเอ่ยนะฮะทีนี้ผลลัพธ์ที่ตามมานะหรือ dependent variable เนี่ยนะฮะก็คือนะครับก็คือจำนวนการการที่เกลือเนี่ยละลายลงไปเนาะ dissolve NaCl salt นั่นเองครับ และตัวแปรควบคุมครับถ้าตอบเฉพาะในเรื่องนี้นะฮะก็คือในเรื่องของ amount of water นะครับจริงๆแล้ว control variable เนี่ยสามารถตอบได้หลากหลาย แล้วก็ตอบได้เยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าในส่วนของถ้าเราจะตามข้อมูลอย่างเดียวก็คือใช้ได้เฉพาะ amount of water นั่นเองครับ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงก็คือจะเยอะกว่านี้เนาะไม่ว่าจะเป็นขนาดแก้วอะไรอย่างเงี้ยห้องแล้วเป็นห้องเดียวกันเนี่ยฮะคนทำคนทำเดียวกันเป็นต้นนั่นเองครับทีนี้ดูยังไงนะฮะเผื่อบางคนไม่ทราบเนาะดูยังไงเนาะตัวแปรต้นนะครับ ทบทวนนะครับ ตัวแปรต้นนะครับดูจาก change at start นะครับ คือตอนเริ่มต้นการทดลองอะนะครับ เราเปลี่ยนอะไรลงไปครับ ในนี้เขาบอกว่าเริ่มต้นมาเขาจะทำการเปลี่ยนอุณหภูมิน้ำนั่นเองนะครับ ดังนั้นตรงนี้คือจุดที่มันเปลี่ยนอยู่ ดังนั้นนี่คือตัวแปรต้นหรือว่า independent variable ทันทีครับ dependent variable คืออะไรครับ dependent variable ก็คือ consequence นะฮะ หรือว่า outcome ก็ได้บางคนจะใช้คำว่า outcome เนาะ คือผลลัพธ์ตอนจบอะอยากได้อะไรเป็นผลลัพธ์ตอนจบนะฮะ ในเรื่องนี้เขาต้องการจะดูอะไรนะ ก็ต้องการจะดูว่าเกลือเนี่ยมันละลายได้เยอะแค่ไหนเนาะ to record the maximum amount of salt นั่นเองครับเนี่ยอยากรู้ว่าเกลือละลายได้สูงสุดเท่าไหร่นะฮะ ก็เลยต้องตอบเป็นเรื่องของ amount of dissolved sodium chloride salt นะฮะ control variable นะครับก็คือเป็น environment ครับ เป็น fixed environment ก็คือเป็นสภาพแวดล้อมอื่นๆนะครับที่ที่เราต้องทำการควบคุมให้เหมือนกันนั่นเองครับ เอาง่ายๆตอบ independent กับ dependent อะไรไปอ่ะที่เหลือทั้งหมดอ่ะควรจะเป็น control variable นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น control variable ของเราก็คือไม่สามารถตอบ water temperature ได้แล้ว ไม่สามารถตอบ dissolve NaCl salt ได้แล้วนะ ก็ต้องตอบเหลือแค่ amount of water นั่นเองครับ คือสิ่งที่เราจัดให้เหมือนกันนั่นเองครับนะประมาณนี้เนาะ ถ้าต้องการคำอธิบายรายละเอียดกว่านี้ก็อาจจะต้องกลับไปดูที่ อี พี ก่อนหน้านะครับโอเคพี่เพิ่งมานึกได้เพิ่งมาเห็น ว่าพี่ยังเขียน consequence ไม่จบเลยสไลด์ไปเอาคำแล้วเนี่ยนะฮะเดี๋ยวระหว่างนี้นะครับก็เดี๋ยวให้ทำข้อ หก นะครับ ว่าตารางการทดลองนี้สรุปได้ว่าอย่างไรนั่นเองครับให้เวลาสักครู่หนึ่งนะฮะอาจจะไม่ต้องเขียนจริงก็ได้นะแล้วแต่บางคนเนาะบางคนแบบเปิดในมือถือดูอาจจะไม่ไม่ถนัดใช่ไหมอ่านนึกในใจก็ได้นะฮะในใจแบบสักหนึ่งประโยคนั่นเองครับเอาแค่ประโยคเดียวก็พอ conclusion จากการทดลองหรือจากตารางนี้นั่นเองครับ ให้เวลาอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณอีกสัก สามสิบ วินาทีนะครับ โอเคนะครับอ่าก็เดี๋ยวจะขออนุญาต อ่ายกตัวอย่างคำเฉลยสักอันหนึ่งแล้วกันเนาะอ่าว่ายังไงเนาะ conclusion นะครับ ขอแค่เรื่องเดียวเท่านั้นแหละ ถาม conclusion คือมันคือ fact ใช่ไหม factual base นะฮะ information ดังนั้นนะฮะสิ่งที่เราต้องทำก็คือดูเฉพาะในข้อมูลที่เขาให้มาเท่านั้นครับ เราจะไม่ผสมลงคำ คำที่มาจากอารมณ์ความรู้สึกเราเลยนะฮะอ่าเขาให้อะไรมาเนี่ยนะฮะก็พบว่าเนี่ยจะพบว่า ยิ่งเพิ่มอุณหภูมิใช่ไหมอ่ะสมมติตัวอย่างหนึ่งอันก็ได้เพิ่มอุณหภูมินะฮะจากจาก สิบ เป็น ยี่สิบห้า เป็น สี่สิบ เป็น ห้าสิบห้า เนี่ยนะฮะพบว่าเกลือเนี่ยนะฮะมันมันมันยังไงมันละลายได้เยอะขึ้นนะครับมองจากบนลงล่างนะครับมันละลายได้เยอะขึ้นเนาะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในคำตอบของเรานะครับอ่ะ โอเคขออนุญาตเขียนเลยละกันนะฮะก็คือ more อ่า sodium chloride salt can be dissolved at higher temperature higher temperature of solvent ละกันนะเขียนมันเต็มๆหน่อย solvent ก็คือ water นั่นแหละนะฮะ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าแต่ว่าถ้าเกิดใครคนอื่นก็คือดูจากที่ว่าน้ำที่ ห้าสิบห้า องศาเซลเซียสนั้นเกลือละลายได้ หนึ่งร้อยสิบ อะไรอย่างเงี้ยถือว่าถูกนะ น้ำที่ สิบ องศาเซลเซียสเกลือละลายได้ หนึ่งร้อยหกจุดห้า ถือว่าใช่เหมือนกันนะครับ หรือบางคนบอกว่ายิ่งอุณหภูมิต่ำลงเอ่อเกลือจะละลายได้น้อยลง ก็ถูกเหมือนกันเนาะเพราะเราดึงข้อมูลจากในตารางมาตอบเนาะ โอเคนะครับ ถ้าใครตอบถูกหมดก็ดีมากเลยนะครับ เก่งมากเลยนะ แต่ส่วนใครมาถูกไม่หมดไม่เป็นไรนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการมาทบทวนเนาะ เผื่ออันไหนที่เป็นข้อมูลที่เราอาจจะยังจำไม่ได้หรือว่ายังไม่ค่อยสันทัดไม่เข้าใจกับมันเนาะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูที่ อี พี ก่อนหน้าได้นะครับ โอเคนะฮะ อันนี้ขออนุญาตเลื่อนไปนะฮะคำถามอันล่างนะฮะ เจ็ดถึงเก้า นะครับ โอเคคำถามชุดสุดท้ายของวันนี้นะครับ อยู่ที่ข้อ เจ็ด ถึงข้อ เก้า นะครับ โอเคเขาทำอะไรเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า To make the result reliable, the repetition of experiment is required. The table shows that the result of sodium chloride salt solubility from student A and B in forty degree water condition. โอเคนะฮะ แน่นอนครับ อันนี้เขากำลังเชื่อมโยงกับความรู้เดิมของเราอยู่นะครับ คือการการการที่ความทดลองเราจะน่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือเนี่ย เกิดจากการทำการทดลองซ้ำนั่นเองครับ หรือที่เราเรียกกันว่าหลักการของ reliability นั่นเองครับนะการที่เราทำการทดลองในโรงเรียนนะครับ ที่ครูโรงเรียนเขาอาจจะให้เราทำการทดลองซ้ำๆสามครั้งบ้างห้าครั้งบ้างนะเป็นเพื่อเน้นย้ำผลการทดลองว่ามันมีค่าแบบนั้นจริงๆ เป็นคำตอบที่ถูกต้องจริงๆ นั่นเองนะครับ แต่เรื่องนี้เขาไม่ได้ให้เราหาเรื่อง reliability เนาะแต่เขามีข้อมูลให้เลยครับ นักเรียน สอง คนทดลองเหมือนกันครับที่เราทำก่อนหน้าเมื่อกี้เลย แต่รอบนี้แต่ละคนทำสามครั้งครับ เพื่อเกิดความมั่นใจในชีวิตเนาะข้อ เจ็ด กับข้อ แปด นะครับอ่าขออนุญาตให้ดูข้อ เจ็ด กับ แปด ก่อนเขาให้หา average sodium chloride salt solubility เนาะ average นะครับ มีความหมายแบบเดียวกันกับคำว่า mean ทราบไหมครับ ค่า mean หรือค่าเฉลี่ยหายังไงครับ ยังจำได้ไหม อย่างที่บอกเนาะว่าคำถามนี้เป็นคำถามของคณิตศาสตร์นะครับสูตรของคณิตศาสตร์ทั้งหมดนะฮะจะไม่ถูกปรากฏให้เราเห็นนะครับใน GED Science นะครับ เราต้องจำสูตรบางอย่างเองนะครับ เช่นหนึ่งในนั้นก็คือนี่แหละเรื่องของค่าเฉลี่ยนะฮะอีกอันหนึ่งก็คือค่ามัธยฐานเนาะหรือค่า median นะฮะรวมถึงเปอร์เซ็นต์ด้วยครับโอเคเพื่อเป็นการทบทวนเนาะ mean เกิดจากอะไรนะ เกิดจาก summary of data นั่นเองครับ summary of data คือเอาข้อมูลมาบวกกันนะฮะหารด้วยจำนวนข้อมูลที่ใช้ครับแบบนี้นะครับ summary แปลว่าผลบวกเนาะเดี๋ยวเขียนนิดนึงก็ได้นะฮะ อันนี้คำศัพท์นี้ถูกใช้ใน ged math ด้วยนะครับ summary แปลว่าผลบวกนะฮะ แต่เข้าใจแหละ summary แปลว่าผลสรุปอ่ะใช่ แต่ว่าในทางคณิตศาสตร์แปลว่าผลบวกนะฮะ บอกไว้ก่อนนะ ไม่มีใครแก้พี่หน่อยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย เออ พี่โบ๊ะบ๊ะอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ต้องเป็น summation นะ พี่นั่งตั้ง <laughs> พี่นั่งจ้องคอมเมนต์อยู่ว่าจะมีใครแก้พี่ไหม พี่เหงาเลยเนี่ย summation นะ โอเค มีไหม summation นะฮะโบ๊ะบ๊ะแล้วเนี่ยหนึ่งนะฮะอ่ะนี่ไงไม่มี <laughs> โอเคหลายคนจะแบบ question mark ในหัวใช่ไหมอ่ะ summation summation นะฮะ โอเค พี่ก็ไหลไปเรื่อยเลย โอเค ต้องรีบแก้ก่อน ก่อนที่ไม่มีใครจะพูดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะโอเค ทีนี้เอาผลบวกมาเนาะ summation นะฮะ ก็เอามาบวกกันใช่ไหม อันนี้เขาบอกว่าข้อ เจ็ด เอาแค่ A คนเดียวเนาะ ก็คือเอาเอาเนี่ยมาบวกกันครับ แล้วก็หารด้วย สาม ครับ เพราะว่ามีข้อมูลอยู่ สาม ชุดนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ลองทำ เจ็ด กับ แปด นะครับ ของคำตอบนี้เนาะเดี๋ยวให้เวลาสักครู่หนึ่งใช้เครื่องคิดเลขได้นะครับ ใครไม่มีเครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์ก็ใช้เครื่องเลขมือถือก็ได้ครับ เวลาอีกสักประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ นะครับมาดูกันเนาะว่าได้เท่าไหร่กันนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับให้เราเอาของ student A มาบวกกันเนาะก็คือ หนึ่งร้อยเก้าจุดหนึ่ง บวก หนึ่งร้อยแปดจุดแปด บวก หนึ่งร้อยเก้าจุดเก้า นะครับเราจะได้คำตอบออกมานะครับมาเป็นอ่าเขียนไว้ข้างๆก่อน สามสองหกจุดเก้า นะครับเอามาหารสามนะครับ คำตอบนะครับก็คือจะได้ออกมาเป็น หนึ่งร้อยแปด นะครับจุดเก้าหกนะครับอ่าหรือจุดเก้าเจ็ดก็ได้นะครับอ่าขออนุญาตเป็นเก้าเจ็ดแล้วกันเนาะหรือใครจะตอบ หนึ่งร้อยแปดจุดเก้า ก็ได้นะฮะ โอเคนะฮะเราไม่ซีเรียสเรื่องเรื่องทศนิยมตอนนี้นะครับ อันนี้ถัดมานะครับก็เป็นข้อ B ข้อแปดนะฮะถึงข้อ B เฉยเลยอ่ะเบอร์แปดนะฮะอ่ะ เมื่อบวกกันหมดแล้วนะจะได้ออกมาเป็น สามสองเจ็ดจุดสี่ นะครับหารสามรอบหนึ่งนะฮะได้คำตอบออกมาเป็น หนึ่งร้อยเก้า จุดหนึ่งสาม แล้วกันนะฮะแบบนี้อ่ะโอเคนะฮะ โอเคอ่ะพี่คิดผิดหรือเปล่าเนี่ยนะฮะอ่ะก็ถ้าพี่คิดผิดตรงไหนก็สามารถแจ้งมานะฮะพิมพ์มาบอกได้เลยนะครับอ่ะ โอเคแต่ว่าจะต้องออกอยู่ในวังวนหนึ่งร้อยแปดถึงหนึ่งร้อยเก้ากว่าๆนิดๆนะฮะ นะ ทีนี้บางคนได้คำตอบไม่ไม่ได้อยู่ในวังวนหนึ่งร้อยแปดถึงหนึ่งร้อยเก้านะครับต้องบอกไว้ก่อนอันนี้เป็นข้อผิดพลาดที่พี่พบจากนักเรียนของเราเองด้วยเหมือนกันนะฮะคือเมื่อใช้เครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์นะฮะหรือพิมพ์เลขอะไรก็ตามแต่นะครับหลัก operation ตำแหน่งเครื่องหมายมีผลสำคัญหมดนะครับ เพื่อเพื่อไม่ป้องกันไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดขึ้นนะครับ เวลาเราบวกกันข้างบนเนี่ยเลขข้างบนเนี่ยมาบวกกันใช่ไหม บวกกันให้เสร็จเรากด enter ทีหนึ่งคือเท่ากับนะครับ แล้วค่อยหารทีหลังนะ ไม่ควรที่จะบวกแล้วก็พิมพ์แบบพิมพ์ยาวอ่ะ อันนี้บวกนี้บวกนี้บวกนี้ แล้วก็กดหารด้วยนะฮะ เป็นบรรทัดเดียวกันเนี่ยนะครับ คือถ้าเครื่องคิดเลขมันไม่ได้มีฟังก์ชันที่จะจัด operation ให้เราอ่ะ มันจะมันจะทำให้เกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้นั่นเองครับ เพราะว่าบางทีมันต้องบวกกันก่อนแล้วค่อยหารนั่นเองนะครับ โอเคนะ ก็คำตอบก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะพี่แอบแอบส่องอยู่เนี่ยว่ามีใครแก้คำตอบพี่ไหมนะ ถ้าไม่มีก็โอเค มันจะประมาณนี้นั่นเองนะครับ ข้อสุดท้ายของวันนี้แล้วครับ ก็คือ the mean difference นะครับ between A and B เนาะอ่ะนี่คำถามของเขาอ่ะ อีกอันนึงที่เขาชอบถามมากๆเลยอ่ะใน GED Science นะฮะรวมถึง Math ด้วย ก็คือคำว่า difference ครับ เพราะ difference แปลว่าอะไรฮะ difference แปลว่าความต่างเนาะ อ่ะหรือถ้าเกิดภาษาภาษาแบบคณิตศาสตร์ก็คือผลต่างนั่นเองครับ ผลต่าง แปลว่าเอาเลขมาทำอะไรกันดี บวก ลบ คูณ หรือหารครับ อ่ะเอามาลบกันนะ ผลต่างเนี่ยนะอ่ะ mark ไว้ในใจเลยนะว่าแปลว่าผลลบนะครับ เอามาลบกันนะฮะนะลบกัน เขากำลังบอกว่าผลต่างเนี่ยนะ mean difference นะผลต่างของค่า mean หรือค่า average ของเด็กสองคนนี้มันต่างกันแค่ไหน แปลว่าเขาพยายามให้เราเอาเลขสองอันนี้มาลบกันนั่นเองครับนะฮะอ่ะก็ให้เวลาหนึ่งนาทีเอามาลบกันนะครับ ใช้เลขของตัวเองก็ได้ครับ ถ้าใครตอบมาแล้วเนาะหรือว่าก็จะใช้เลขของพี่ไปเลยก็ได้นะสองตัวนี้ก็อ่ะดูซิว่าได้เท่าไหร่เนาะนะครับก็เราเอา หนึ่งร้อยเก้าจุดหนึ่งสาม เนาะเอามาหักลบกับ หนึ่งร้อยแปดจุดเก้าเจ็ด นะฮะคำตอบที่เราได้ออกมาคือจะเป็นประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งหก หรือต้องอยู่ในวังวนเนี่ยถ้าใครใช้เลขตัวเองหรือมีการปัดเลขอะไรเงี้ยเนาะมันต้องอยู่ในวังวนประมาณนี้แหละ ศูนย์จุดหนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเรื่องของคำว่า difference เนาะเวลาเจอคำว่า difference เนี่ยแปลว่าให้เราหยิบมาลบกัน เจอคำว่า summation ให้หยิบเอามาบวกกันหมดนั่นเองนะครับอ่ะโอเคนะฮะเป็นไงบ้างครับกับเนื้อหาของวันนี้นะครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นการสรุปรวมเนาะกับทุกๆอย่างนะฮะที่เป็นเรื่องของตัว experiment เนาะแล้วก็หยิบทุกอย่างมามาบึมรวมกันนะฮะอ่ะอันนี้นะครับก็ ในครั้งหน้าเนาะก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแนวแล้วบอกไว้ก่อนเปลี่ยนแนวคือยังไงเปลี่ยนแนวก็คือเราจะหยุดเรื่องการทดลองไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเราก็จะเริ่มเข้าสู่ในส่วนของที่เป็น Life Science หรือว่าชีววิทยานั่นเองนะครับเป็นแบบสรุปเนาะตามตามแบบฉบับของ The Advisor on Air นะครับยังพบกับพี่เหมือนเดิมนั่นเองครับยังไม่เบื่อหน้ากันนะโอเคนะครับก็วันนี้ก็เป็นประมาณนี้นะครับอ่าก็ถ้ามีคำแนะนำอะไรยังไงก็สามารถพิมพ์เป็นคอมเมนต์ได้เลยนั่นเองนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นประมาณนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องทุกคนนะครับที่มีความสนใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับ GED นะโดยเฉพาะ GED Science เนาะก็สามารถมาดูอันนี้ได้นะฮะไว้พบกันใหม่นะครับในวันอังคารหน้าเวลาเดิมนะครับแต่จะเป็นบทเรื่องอะไรใน Life Science ก็คอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็พี่ปอนก็ต้องขออนุญาตบ๊ายบายก่อนละกันเนาะโอเคครับไว้เจอกันครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ